เดชเป็นชายหนุ่มที่เติบโตมาในครอบครัวร่ำรวย เขาไม่เคยลำบาก วันๆเอาแต่เที่ยวเล่น ใช้เงินฟุ่มเฟือยและดูถูกคนจน วันหนึ่งขณะเดินผ่านตลาด เขาเห็นขอทานแก่ๆคนหนึ่งนั่งยื่นมือขอข้าวจากชาวบ้าน เดชมองด้วยสายตารังเกียจและหัวเราะเยาะ ทำไมต้องให้ข้าวมันด้วย คนแบบนี้ขี้เกียจเองก็ต้องอดเอง ขอทานได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรม เดชเดินจากไปโดยไม่สนใจเลยว่า วันหนึ่งโชคชะตาอาจพลิกผัน วันเวลาผ่านไป ครอบครัวของเดชประสบปัญหาหนัก ธุรกิจล้มละลาย พ่อแม่ล้มป่วย และในที่สุดเดชต้องออกจากบ้านเพราะไม่มีเงินเหลือเลย จากที่เคยกินดีอยู่ดี กลับต้องเดินเร่ร่อน ไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะในอดีตเขาไม่เคยให้ใครแม้แต่น้อย เดชเดินเข้าไปในตลาดด้วยความหิวโหย และบังเอิญเห็นขอทานคนเดิมที่เคยดูถูก ตอนนี้เขาไม่มีแรงแม้แต่จะเอื้อมมือขอข้าว นี่มันทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ เดชพึมพำก่อนจะเดินจากไปโดยไม่หันกลับ หลังจากอดอาหารมาหลายวัน เดชเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคนหิวโหย เขาเริ่มเอ่ยปากขอข้าวจากชาวบ้านแต่กลับถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีใครลืมว่าในอดีตเขาเคยใจร้ายแค่ไหน เจ้าก็เหมือนขอทานคนนั้นนั่นแหละ เมื่อก่อนยังเคยดูถูกเขาอยู่เลย เดชรู้สึกอับอาย แต่ความหิวบีบบังคับให้เขาต้องลองขออีกครั้ง และสุดท้ายก็มีหญิงชรานางหนึ่งยื่นข้าวเพียง เม็ดเดียว ให้เขา ข้าจะให้เจ้าลองกินแค่เม็ดเดียวก่อนเพราะเจ้าคงยังไม่เคยรู้ว่าข้าวเม็ดเดียวมีค่าแค่ไหน เดชงุนงงแต่ก็รับข้าวเม็ดนั้นไว้ ขณะที่เดชถือข้าวเม็ดเดียวไว้ในมือ เขานึกถึงชีวิตที่เคยมี ข้าวสารเต็มถุง อาหารมากมายที่เขาเคยทิ้งขว้างแต่ตอนนี้ข้าวเพียงเม็ดเดียวกลับมีค่ามหาศาลสำหรับเขา เขาตัดสินใจเดินกลับไปหาขอทานที่เขาเคยดูถูก และแบ่งข้าวเม็ดนั้นให้ ขอทานเงยหน้าขึ้นมามอง ก่อนจะยิ้มบางๆ เจ้ารู้รสชาติของความหิวโหยแล้วใช่ไหม เดชน้ำตาคลอเบ้า เขาเข้าใจแล้วว่าการให้เพียงเล็กน้อยอาจมีค่ามหาศาลสำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลย เดชเริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มทำงานแลกข้าว เริ่มช่วยเหลือผู้อื่น และเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินเสมอไป วันหนึ่งเขาเดินผ่านตลาดและเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังหิวโหย เขาไม่ลังเลเลยที่จะยื่นข้าวของตัวเองให้เด็กคนนั้น กินเถอะ เจ้าอาจจะต้องการมันมากกว่าข้า หญิงชราที่เคยให้ข้าวเม็ดเดียวกับเขามองอยู่ไกลๆและพยักหน้ายิ้ม ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้ว